สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเคนะ มาดูกันค่ะว่า ชาวราศีตุลช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Death Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Seven of Swords เจ็ดดาบ แล้วก็ Six of Wands หกไม้เท้า ให้สาวานะ ชาวราศีตุล ช่วงที่ผ่านมาสาวาบางที มันมีการ ปิดกั้นหรือว่าหยุดการติดต่อสื่อสารอะไรกันไหม คือชาวราศีตุลเองอาจจะแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่ามันมันจบลงหรือแบบว่าความสัมพันธ์ มันดูไม่ได้คุยกันค่ะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่าอยากจะมีการทำให้ได้มีการกลับมาพูดคุยกันใหม่ อืม บางทีที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์มันมีความไม่ชัดเจนหรอ หรือว่า มันเหมือนคุยคุยแอบคุยแอบคบแอบทำความรู้จักกันโดยที่แบบยังไม่ได้แบบ ยังไม่ชัดเจนอะไรสักที มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้จบกันไปไหม เอ่อ แต่สาวว่าชาวราศีตุลมีความคิดที่อยากจะทำอะไรบางอย่างแล้วจาก จากสิ่งที่มันเคยจบมา อยากเริ่มต้นใหม่ อยากหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้ใหม่ อยากไป บอกใครสักคนนึงว่าแบบว่า เอ้ย เราจริงจังบอก หรืออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันสำเร็จตามที่คุณต้องการ แต่แบบ มันเป็นแผนการที่ว่าคุณคุณกำลังคิดว่าคุณอยากจะทำในสิ่งสิ่งนี้อยู่นะคะ อยากเริ่มต้นอยากทำอะไรเนี่ย มีมันมีเรื่องของความที่แบบจะกระทำกระทำอยู่ตลอดเลยอะ อืม อืม อยากจะเอาชนะใจใครหรอ มีแผนการอะไรบางอย่างที่แบบ ฉันอยากจะทำสิ่งสิ่งนี้เพื่อที่จะเอาชนะใจเขา จากความสัมพันธ์ที่มันจบไป ฉันอยากทำให้เขาเห็นว่าฉัน ว่าฉันอยากมีเขานะ ว่าฉันอยากสานความสัมพันธ์กับเขาอยู่นะ เขาเป็นคนที่ อ่า ฉันเลือกนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องจบอ่ะ แล้วทำไมมันถึงต้องไม่ได้คุยอ่ะ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรมานะคะมา Five of Wands ห้าไม้เท้า Two of Pentacles สองเหรียญ Ace of Pentacles แปดเหรียญ Seven of Cups เจ็ดถ้วย แล้วก็ Four of Swords สี่ดาบ อืม อืม คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงนะไอ้สาวว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ อืม ด้วย ด้วยสถานการณ์หรือว่า มันมีความขัดแย้งอะไรกันอยู่อ่ะ มันมีความไม่แน่ใจหรือว่ามีการทะเลาะ หรือบางทีเราต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้น เธอต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ มีความไม่เข้าใจกัน มีการปะทะกันอยู่นะ แล้วก็ไม่ยอมกันนะ อ่า ไอ้สาวว่าตอนนี้ตัวเขาเอง น่าจะแบบนิ่งๆ หรือว่าอยากพัก อยากอยู่คนเดียว อยากแบบ อยากหลับตา อยากแบบนอนเฉยๆ ไม่อยากคิดอะไรในเรื่องของ ของความสัมพันธ์ต่อไปล่ะ อารมณ์ประมาณว่าบางทีก็อยากจะไปโฟกัสในเรื่องของทำมาหาแดกมั้งอะ บางทีอะแบบในเรื่องของความรักถ้ามันจะแบบไม่โอเคขนาดนี้แบบคิดเยอะบางทีกูต้องแบบจินตนาการหรือแบบว่าบางทีกูเอาสมองกูไปใช้ในเรื่องของ ความรักความรู้สึกมันมันมากเกินไปแล้วจนนี่กูจะไม่มีแดกแล้วนะหรือแบบบางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะในเรื่องของความสัมพันธ์ คิดไปก็เท่านั้นคือเนี่ยไอ้สาวว่าคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอะด้วยด้วยปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีการแบบ ลงรอยหรือว่าตกลงกันใน ในทิศทางที่มันเป็นทางเดียวกันไอ้สาวว่าตัวเขาเองก็แบบมันดูล้าๆลังๆอ่ะมันดูแบบเหมือนต้องประคับประคอง ความรู้สึกด้วยแต่ก็แบบดูเหนื่อยๆประคับประคองไปแม่งก็แบบเหมือนเหมือนไม่ได้อะไรแล้วก็แบบมีความคิดเยอะที่แบบว่าความสัมพันธ์สรุปว่ามันจะเป็นยังไงเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยากจะพักแล้วเหมือนกัน ความสัมพันธ์เพราะมันก็นานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมสายรู้สึกว่าตัวเขาเอง ก็ดูเริ่มจะไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์กับตัวคุณแล้วด้วยเหมือนกันเพราะเขารู้สึกว่า นี่กูฝันไปหรือเปล่าว่าแบบว่า กูกูกับมึงจะได้กันจริงๆไหมหรือยังไงคือมันเป็นแค่ฝันใช่ไหมคือเรื่องจริงคือมันไม่ได้ใช่ไหมหรือยังไงคือกูต้องคิดตลอดแล้วยังไงความสัมพันธ์มันก็นิ่งคือกูอยากจะอยู่เฉยๆแล้วนะคือบางทีกูก็ใช้ความอดทนกับมึงมาแล้วแต่แบบบางทีมันก็ดูลังเลดูโลเลหรือแบบเหมือนกูก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมึงแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วเนี่ย ก็เป็นประเด็นอยู่อย่างเงี้ย ทำไมถึงไม่เข้าใจนะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สาวว่าราศีตุลกับคนที่ชาวราศีถุยราศีตุลนึกถึงค่อนข้างมีประเด็นอยู่แหละ จากการที่แบบไม่อะไรสักทีจากการที่แบบว่าพยายามใช้ความอดทนแล้วแต่ความสัมพันธ์ไม่พัฒนา จนแบบอยากจะปล่อยจนแบบพอเหอะจนแบบอยากพักอะไรแบบเนี้ย โอเคนะ ขอดูหน่อยค่ะสถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลในช่วงของเดือน มิถุนายนหกห้าเป็นอย่างไรมา Five of Swords ห้าดาบ The Magician Ten of Swords สิบดาบ Three of Swords สามดาบ แล้วก็ The Wheel of Fortune โอเค หนักกว่า ไอ้สาวว่า มัน มันเจ็บ มันเสียใจเยอะอะค่ะ ไม่รู้ว่าไอ้รับไงเจ็บอะแต่ดูแล้วราศีตุลย์ปะวะ คือมันเนี่ย ถ้าเป็นไพ่ฝั่งเนี้ยคือไอ้สาวว่ามัน มันมีการทิ้งกันมาแล้ว มันมีการแบบเหนื่อย มันมีการแบบไม่สู้ต่อ มันมีการแบบไม่ไหวจริงๆ เพราะแบบมันเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดังใจ มันสร้างความเสียใจอะไรให้จังเลยทั้งสิบดาบทั้งสามดาบ มันดูแบบ ไม่อยากไปต่อ หรือแบบว่าฉันอยากจะไปต่อนะ แต่มัน มันเกินจะเยียวยา มัน มันเจ็บปวดจังเลย มัน เธอทำร้ายฉันอีกแล้ว เธอทำร้ายความรู้สึกฉันอีกแล้ว เพราะฉันต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ ฉันอยากให้มันเป็น เป็นอย่างที่ฉันต้องการความสัมพันธ์ที่มันจะแบบ perfect อะ เขาเรียกอะไรวะ สมบูรณ์แบบ หรือว่า เอ่อ ที่มันจะแบบเป็นไปทิศทางที่ดีแล้วแบบว่ามี commitment อะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีสิ่งที่ได้มาแม่งกลับไม่ได้ดั่งใจเลย แล้วก็รู้สึกเหนื่อย บางทีชาวราศีตุลเอง หรือเปล่าที่แบบ เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะกลับไปทำอะไรบางอย่างที่ดีให้กับคนคนนี้ คุณดูมั่นใจนะ ว่าแบบ อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยได้กลับมา แต่คุณรู้ไหมว่าเขาเจ็บขนาดไหนเนี่ย มันสิบดาบสามดาบ คุณเองเจ็บบ้างไหม หรือยังไง คือบางทีต้องแบบ ต้องให้เกิดการสูญเสียเหรอ หรือต้องให้เกิดแบบ การที่เขาไม่ติดต่อเรา การที่เขาต้องทอดทิ้งเราก่อน เราถึงจะแบบพยายามขนาดนั้นเพื่อให้ได้เขามาหรอ ทำไมคุณต้องมาเหนื่อยทีหลังอะ ทำไมไม่ทำให้มันเสร็จตั้งแต่แรก ทำไมไม่ทำให้มันดีตั้งแต่แรก เนี่ย The Wheel of Fortune อยากกลับไป ให้สาวว่าชาวราศีตุลยังอยากจะกลับไปหาเขานะ ต่อให้แบบบางทีไปทำร้ายเขาหรือเปล่า หรือบางทีแบบทิ่มไปแล้วสิบสามแต่อ่ะพวกอีกห้ากูให้สิบแปดไปเลย แถมอะไรเบอร์นั้น แล้วไง แล้วคุณคิดไหมว่าการที่จะกลับไปเนี่ย แล้วมันสร้างความเจ็บปวดไปเยอะอะ ต่อคุณจะมั่นใจก็แต่ว่า ฉันว่าฉันทำได้ ฉันว่าจะมีวิธีอะไรต่างๆ ที่จะ ทำให้เขามาสนใจฉันได้ ฉันยังรู้สึกว่าเขายังรักฉันอยู่ ต่อให้แบบเออที่ผ่านมามันมันผ่านไปแล้วว่ามันมันแก้ไขไม่ได้ เออ รู้ แต่ถ้ามั่นใจก็ก็ลองดู ไอ้สาวว่าคุณก็มั่นใจจริงๆแหละ ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณทำมันได้วะ คนที่ชาวราศีตุลนึกถึง ในช่วงของเดือนมิถุนายนถุย เนี่ยแย่งพูด คนที่ชาวราศีตุลนึกถึงในช่วงเดือนมิถุนายนของสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา เฮ้ย Nine of Swords เก้าดาบ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย The Sun อืม Three of Swords สามดาบ Page of Swords เด็กถือดาบ คุณรู้ไง สำหรับคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงนะ ให้สาวว่า คนคนนี้ทำทุกสิ่งทุกอย่างหรือแสดงออกในเรื่องของความรักความรู้สึกให้กับชาวราศีตุล ไปหมดแล้วแหละจนทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกเลยว่าเฮ้ย คนคนนี้ยังรักคุณอยู่คนคนนี้ยังอยากที่จะมีคุณอยู่แต่คุณรู้ไหมว่า ไอ้เขารักคุณไหมเขาก็รักคุณเนี่ยแหละแล้วเขาก็อยากที่จะแบบว่า ได้รับความรักจากคุณอะ อืมก็จริง แต่เขาเครียดนะเพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาชาวราศีตุลเองอาจจะแบบไม่ได้ทำให้เขาอย่างที่เขาต้องการได้ คือบางทีอะ แค่แบบต้องการความรักดีๆกลับมาแต่ทำไมสิ่งที่ได้มามันมันเจ็บปวดจังเลยอะเขาไม่ได้ต้องการให้คุณมาทำร้ายเขานะแต่แบบเขาต้องการความรักที่ดีแล้วคนคนนี้ ต่อให้เจ็บแค่ไหนต่อเขาจะเสียความรู้สึกกับคุณแค่ไหน แต่เขาก็รักคุณนะซึ่งแม่งก็ประสาทแดกจริงๆ เขาก็เครียดเหมือนกันนะว่ามันเหมือนมันมันไม่รู้จะทำยังไงมันมันกระวนกระวายมันแบบ เสียใจก็เสียใจอะแต่รักไหมก็รัก แล้วถ้าคุณจะกลับไปพูดคุยอะไรกับเขา เขาจะเป็นแบบนี้เขาจะก้าวดาบจริงๆเพราะเขาจะคิดมาเพราะว่าอะไรคือ กลับไปกูก็เจ็บปะวะหรือยังไงแต่กูก็รักไหมกูก็รักอะ มันก็เสือกรู้ว่ากูก็รักอีกคือแบบ ไอ้สาวคนคนนี้จะอยู่ในช่วงของการแบบ อาจจะยังไม่ได้ มีการเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกมากมายขนาดนั้นเพราะเขายังรู้สึกเสียความรู้สึกอยู่แต่ว่า อืมมันจะมีการแบบ อยากรู้อยากเห็น หรือคอยดูเฝ้ามองตัวชาวราศีตุลอยู่ คือถ้าเป็นไปได้เขาก็คาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้มันมันเดอะซันเนาะคือเอาจริงๆคุณก็เป็นความสุขของเขาต่อให้คุณทำร้ายเขาหรือต่อให้แบบมันเกิดความเสียใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดังใจก็เถอะแต่แบบ เขาก็อยากจะมีความสุขกับคุณอะ ถ้าคุณคิดว่าตัดสินใจแล้วว่าการที่จะกลับมา แล้วให้เขาไปอยู่กับคุณให้เขายังรักคุณอะ คุณตอบแทนเขาด้วยความรักนะคะไม่ใช่ความเจ็บปวด ถ้าคุณทำได้ก็ถือเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีแล้วมันเป็นสิ่งที่ เออมันมันควรให้คนคนนี้บ้างอะ ถ้ามันเป็นความรักจริงๆมันไม่ควรทำให้เสียใจอะ มันไม่ควรทำร้ายความรู้สึก มันต้องแคร์กันมากกว่านี้ ลองดูนะคะเพราะว่าไอ้สาวว่าตัวเขาเองก็แบบ ใจเขาไม่ได้อยากจะทอดทิ้งคุณ หรือไปมีคนใหม่หรืออะไรนะแต่แบบ เขาเขาแค่ต้องการความรักที่ดีอะเขาแค่ต้องการความสุขอะ รักแล้วมีความสุขอะอืม ไพ่บอกแนะนำอะไรชาวราศีตุลนะมา The Fool The Hierophant The Judgment Separate อ่า separation นะคะ Let go long distance relationship dreaming support แล้วก็ relaxation โอเค โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำนะคะกับชาวราศีตุลคือบางทีไอ้จะว่า อ่าคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือแบบว่าอาจจะเป็นคนไทยคนคนไทยเหมือนกันแต่แบบอยู่คนละที่คนละทางก็แล้วแต่ ความรักสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันมีการแบบนิ่งๆแยกออกห่างกันแบบว่าปลดปล่อยเป็นอิสระไปเถอะถ้าแบบความสัมพันธ์จะแบบนี้รู้สึกว่าปล่อยวางรู้สึกว่าแบบไม่อยากอะไรแล้วจริงๆเออไอ้สาวว่า ถ้าชาวราศีตุลนะยังมีความฝันหรือว่าที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับคนคนเนี้ย เอาจริงๆมันมันมันก็มีได้นะคือ การเหินห่างแล้วมาปลดปล่อยให้มันเป็นอิสระเนี่ย บางทีมันก็ได้คำตอบเหมือนกันว่า คุณเองอยากจะไปต่อกับคนคนนี้จริงๆหรือเปล่า คุณกังวลอะไรหรอหรือบางทีความรักความสัมพันธ์อะพอมันมีปัญหากันแล้วพอมันอยู่ไกลกันแล้วมีปัญหากัน มันค่อนข้างยากที่จะแบบ เข้าถึงมันมันมันดูยากที่จะแบบ จะจริงจังหรอหรือยังไง ให้สาวว่านะถ้าคุณคิดมากในเรื่องของแบบระยะทางที่แบบว่ากลัวไปกันไม่รอดเพราะอยู่ไกลกันอยู่คนละประเทศกันหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้สองมันไม่ใช่เรื่องที่จะ คิดมากขนาดนั้นอะความสัมพันธ์ที่จริงจังถ้าแม่งอยู่ไกลกันแล้วมันจริงจังจริงๆอะแม่งก็จริงจังกันได้นะ ไม่อยากให้คุณมามากังวลหรือมาคิดมากหรือ หรือแบบ ทำให้มันเป็นเรื่องขนาดนั้น บางทีเรื่องของความรู้สึกก็ให้ความรู้สึกมันทำบ้างล่ะ ก็ใช้ความรู้สึกบ้างเถอะ ไอ้สาวว่าชาวราศีตุลถ้าคุณจะสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าอยากมีเขาจริงๆ ทำให้มันดีนะคะ ทำให้มันดี ทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันควรอย่างที่มันควรจะทำ อยากสานความสัมพันธ์เหรอ สานได้ จริงจังไหมล่ะ ถ้าจริงจังก็ทำให้มันจริงเหอะ อยากจะสนับสนุน อยากจะ support อะไรอะ มันก็ต้องแบบ เขาเรียกอะไร ทำให้มันเต็มที่อะค่ะ support คนของคุณก็คืออะไร support ในเรื่องของกำลังใจ support ในเรื่องของการ take care การเอาใจใส่ การให้ความรู้สึกอะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกปั๊มแม่งต้องแคร์ความรู้สึกสิ อืม โอเคไหม ถ้ายังมีความฝันร่วมกัน ถ้ายังแบบ เออ ยังมองไปทิศทางเดียวกันน่ะ ก็ทำให้มันถูกต้องอะค่ะ ทำให้มันเป็นอย่างที่ควรจะเป็น ระยะทางไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ถ้าใจเรามันได้อะ ถ้าใจเรามันตรงกัน ถ้าเรา ยึดถือ ถือมั่น หรือแบบว่า รักกันจริงๆอะ มันไปกันได้นะ ก็ลองดูอะ เป็นกำลังใจให้ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนหกห้านะมา วีนัสราศีตุล แอเรียสราศีเมษ เนปจูนราศีมีน ราศีตุลราศีเมษราศีมีน โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย